มีสองสามีภรรยาที่ผมรู้จัก เขาสองคนเคยคุยกับผมในทำนองว่า อิจฉาพี่จัง เที่ยวโน่นไปนี่อยู่ตลอด ใช้ชีวิตคุ้มจริงๆ ผมก็เลยถามเขากลับไปว่า คุณสองคนนั่นพร้อมซะยิ่งกว่าผมอีก ทำไมไม่ให้เวลากับตัวเองบ้าง เขาก็ตอบว่า เขาสองคนรอเวลาให้เกษียณอายุก่อน คืออายุหกสิบแล้วก็จะออกเที่ยวตามที่ใจอยากจะเที่ยวบ้าง ผมยังแกล้งกระเซ้าเขาว่า ระวังนะ เงินที่ใส่กระสอบเก็บไว้จะโดนปลวกกินซะหมดจะอดใช้ สองสามีภรรยามีงานประจำทำ แล้วก็ยังเปิดร้านขายของซึ่งอยู่ในทำเลที่ดี ร้านของเขาขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆ จนเป็นกิจการใหญ่โต ทำรายได้ดีมาก เพราะเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุด ผมยังเคยถามเขาว่า ทำไมไม่ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ปีหนึ่งหยุดงานให้รางวัลกับตัวเอง พากันไปเที่ยวพักผ่อนซะบ้าง เพราะเขาสองคนมีเงินมากพอที่จะเที่ยวรอบโลกก็ยังได้ เขาก็ได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็ยืนยันว่า รอให้ถึงวันที่อายุหกสิบแล้วก็จะไปเที่ยวอย่างที่อยากจะไป ย้ำว่าเขาอยากไป ไม่ใช่ไม่อยาก แต่เขานึกถึงวันที่หยุดร้านหนึ่งวัน เขาจะขาดรายได้ไปวันหนึ่งเป็นหมื่นๆ แล้วถ้าหยุดไปสักสิบวันล่ะ ตัวเลขของเงินที่จะไม่เข้ามา มันทำให้เขาไม่กล้าที่จะหยุด น้องสองคนนี้ก็คงเหมือนกับอีกหลายๆคนที่มีเป้าหมายว่าจะให้รางวัลกับชีวิต เมื่อถึงเวลานั้น เมื่อถึงเวลานี้ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง หรือถึงเป้าหมายหนึ่งที่ตั้งใจไว้ โดยลืมไปสองข้อก็คือ หนึ่ง เราสามารถให้รางวัลกับตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องให้เป็นก้อนเดียว ครั้งเดียว แต่เราสามารถทยอยให้รางวัลกับตัวเองกี่ครั้งก็ได้ เป็นระยะระยะเท่าที่ใจเราอยากจะให้ และที่สำคัญที่สุดก็คือข้อสอง เราอาจจะไม่อยู่ถึงวันที่จะไปถึงเป้าหมายสูงสุดตามที่ตั้งใจไว้ก็ได้ ในท้ายที่สุดของเรื่องที่เล่าก็คือ ก่อนจะถึงวันที่เกษียณอายุงาน ก็มีเรื่องที่เขาทั้งสองคนไม่คาดคิดมาก่อน คือฝ่ายหนึ่งเป็นมะเร็งในระยะที่หมดทางเยียวยา แน่นอนว่าเวลาหลังจากนั้นก็คือ อีกฝ่ายหนึ่งต้องใช้เงินที่หามาได้ แล้วก็ใช้เวลาไปกับการดูแลอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งใช้เวลานานมาก จนคนที่เป็นมะเร็งจากไป หลังจากนั้น คนที่เหลืออยู่ก็ไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะให้รางวัลกับตัวเองแล้ว เพราะมันเป็นรางวัลที่แทบไม่มีค่าเลย เมื่อไม่มีอีกคนหนึ่งอยู่แล้ว อย่ารอ เพราะวันที่รออาจจะมาไม่ถึง ความสุขสร้างได้ โดยไม่ต้องรอความพร้อม